สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้อยู่กับพ่อแดงอีกแล้วครับ FC พ่อแดงคนมีเซนส์เนาะครับเนาะหรือว่าอาจารย์แดงของเฮาครับเขามาแล้ว3งวดซ้อนครับ FC งวดนี้ให้หางเดียวเน้นๆครับเป็นความฝันครับ FC ผีปูครับปูเจ้าที่เจ้าทางครับมาบอกเลข2โตวว่าซั่นครับ ดึงแขนเขียนเลขใส่ในแขนเลยบ่ครับพ่อแดง
ครับผม
จ้าๆเลย
ครับตัวแดงจะคือเลย
โตแดงจึงคือแดงจึงครึ่งเลย
ครับ
2ตัวหรือ3ตัว
สองตัวครับ
2ตัวครับ FC เนาะเด็ดๆงวดวันที่1สิงหาคมพศ2568สิเป็นตัวใดครับแล้วก็ความเคลื่อนไหวของผีหัวขาดที่บอกเลขแม่น ไปนั่งสมาธิเอาอยู่ในป่า ในป่าซ่าครับ FC สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับมาตามด่วนครับ ฝันดีครับมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
100%ครับตัวนี้
100%เลย
ครับ
ครับผมเอาไปรับชมรับฟังกันครับ
ครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อแดง
แดงค่
ครับ
สวัสดีค
ะ
ผม
รับ
โอ้มีครั้งหนึ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
ที่ปู่มาหา
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งที่ปู่มาหาเพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากงวดนั้น38เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ออกตรงเป๊ะเลยเนาะ
ครับ
โอ้ย แต่งวดนี้เป็นความฝันแม่นบ่พ่อแดง
ครับผม
ฝันเกี่ยวกับปู่นี่บ่
ครับ
เอาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังหน่อยครับ
อัน เพิ่นมาขอกินข้าว
โอ้เพิ่นมาขอกินข้าว
ครับผมก็เลยว่าโอ้ กินกับหยังเงินก็บ่มีซื้อกินผมว่า เอาแขนมาเลย เอาแขนผมไปเลย
ปูอยู่ไสครับเนี่ย
เอาไปเลยบ่ตัดไปเลยบ่
เจ้าผู้เก่านี่นะครับ เอาแขนผมไป จับแขนผมไว้
โอ้จับไว้
ดึงแขนไปเลย
บ่ตกใจเบิดบ่เที่ยวว่าแต่เอาแขนไปเลยตัดเอาแขนไป
โอ้ ครับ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 
บ่ครับเพิ่นดึงแขนไว้
เลย โอ
เพ้ราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันหยังให้ผมนะผมก็นึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้
อืม
มาแขนมาว่าซั่นผมก็ได้แขนให้เพิ่น เพิ่นก็กำจนแน่นอีติ่ง
กำข้อมือเลยบ่
ครับ
โอ
จับไว้โดนเติบมันน่ะ
้
จนผมเกือบสะดุ้งนะไป
เกือบสะดุ้ง
อัน ผมก็เลยว่าปู่คือบ่ปล่อยว่าซั่น
เออ
ปล่อยเฮ็ดหยังว่าซั่น
โอ้
กูอยาก ฮู้มึงว่าซั่น จับแขนมึงไว้ก่อนว่าซั่น
ครับ
อยากฮู้
จับไว้จนแน่นอีติ่งน่ะ
ครับ
จับไปจับมาเอ้า หิวข้าวแล้วกูสิไปหากินข้าวเด้อเพิ่นว่า เอาแขนมาอีกว่าซั่น
ห่วย
จับแขนไปอีก เดแขนให้บาดนี้เขียนให้เลย
เขียน
ตัวแดงจึงคืง
อีหยังตัวแดงจะครึ่งพ่อแดง
เขียนเด็กครับ
โอ้เขียนเลขใส่แขน
ครับ
ห่วย โอ้
16
เลขชุดเก่าแล้วมา
ตื่นขึ้นมายังเห็นอยู่แขนเด้อ16
16
ครับ
เอาเลขผีหัวขาดออกมาเบิ่ง
16ตัวเดียวแขนเลย
ครับผม
โอ้
ยามใดเพิ่นมาสู่เทื่อบ่เคยผ่านจักเทื่อนะกับปู่ผู้นี้
แม่นบ่
ครับ
อืม
มานี่มาดึงแขนผมนึกว่าดึงแขนให้หยังขอกินข้าว ขอกินข้าวผมมาปล่อยปล่อยสิไปหาข้าวให้กิน
อืม
เพิ่นก็บ่ปล่อย
ครับ
เลยจับไปโดนจับไปดึงไปดึงไปว่านี่เอาสอสีแขนใส่แขนเลย ตัวแดงจึงคือ
อื
ครับ
ม
16อย่างเดียว
16อย่างเดียวเลย
ครับ ให้เข่งๆเด้อให้พี่น้องเข่งๆเด้อ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าว่าซั่นปู่เมื่อเด้อว่าซั่น ซ้ำนี่ดาว่าซั่น มาหาเห็นเดี๋ยว เห็นหน้าเห็นตาแล้วแขนก็ได้บายแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
เอ้าก็ดีคือกันแหล้วไป ผมแฮงคิดว่า สิหาโทรศัพท์โทรไปหาอาจารย์หมู่เด้
โอ้ครับครับครับ
ว่าสิเอา16ไปให้
16 16นี่ล่ะเนาะครับ
ครับผม เพราะว่าเพิ่นให้เข่งๆนะ
สามตัวเพิ่นให้อยู่บ่ล่ะพ่อแดง
อันสามตัวอันหมอ365ครับ
365เลยคือบนผีหัวขาดบ่
ครับตัวนี้ผีหัวขาดนะแต่ว่าปู่เพิ่นให้แค่สองตัว
โอ้ครับครับครับ
อ๋อ
เพราะว่าอันตัวนั้นผีหัวขาดดอกนะ
อ
อืมื
ม
สองตัวผีหัวขาดบอกตัวใดพ่อแดง
37ครับ
อืม37ครับผม
แสดงว่าตั้งแต่มื้อนั้นมาพ่อแดงบ่ทันได้ไปนั่งเอากับผีหัวขาดอีกแม่นบ่
บ่ครับ
อ๋อ
บัดนี้เลยปู่เพิ่นก็เลยมาเอาให้ผม
อ๋อพอดีเนาะ
จับแขนผมไปเขียนใส่เลย ดึงกลับมาเท่าไหร่ก็บ่ให้ปล่อยมา
บ่ปล่อยเลย
เออ
บ่ครับ จนเราเขียนแล้วเราจังไป
เขียนแล้วจังปล่อย
ครับ
โอ้ครับ
เขียนเด็กใส่แขนผมแล้วจังไป
อืมๆๆๆครับครับ
เอ้าผมก็เลยว่าอีหยังน้อไป คือเอามาเขียนไว้จังซี่ผมว่า มาตื่นขึ้นมาเห็นตัวแดงจึงคืออยู่แขนนี่
อ๋อ
16
1616ครับผม
ผมจนว่าหวายเฮ้ยไปหายืมโทรศัพท์มาโทรไปหาอาจารย์ในเทพนบ่มาว่าซั่น
อื
ครับ
ม
ตัวนี้ ไปเลยเลยครับ เด่นเลย
เด่นเลยเน้นๆ
เด่น
ครับ
เลย
เด่นคักๆเลยอ่ะ 16นี่
ครับ 16นี่เด่นเลยโอ้ย
ครับ
ตัวเดียวเค็งๆ
อืม
ครับ ที่แรกว่าสิขอเพิ่นอยู่ จักสองตัวสามตัวเพิ่นบ่ให้เพิ่นก็เลยเขียนใส่แต่แขนให้บาด
อืม
เพิ่นก็เลยว่าไปกันเด้อเพิ่นว่า เขียนให้แล้วว่าซั่น
อืม
ไปหากินข้าวกันเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
เอาโลดหำว่าซั่นเข่งเลยตัวเดียวนี่ล่ะ 16 นี่ว่าซั่นครับ
เข่งๆเลย
ให้กินแขนไปเลยว่าซั่น อย่าไปร่ำเรื่องกับไผว่าซั่นให้16ตัวเดียวโลด
ตัวเดียวโลด
ครับ
เพิ่นมาจักมื้อล่ะพ่อแดง
มาเข้ามาป้าบนคนอีสานยับเข้ามาครับ
มาเมื่อคืนนี่ครับ
มาเมื่อคืนนี้เลย
ครับผม
อ๋อ ป้าบนคนอีสานนี่ถามหยังครับ
มีหยังสิถามเพิ่นบ่ครับ
ผีหัวขาดน่ะ
ผีหัวขาดผมบ่ทันได้ไปนั่งครับ
เพิ่นมาบอกอยู่บ่
โอ้
ว่าเราไปนั่ง
ครับ
ครับ ว่าสิไป ใกล้ฮอดมื้อมันได้จั่งสิไป
ค่ะตัวนี้เป็นฝันปูเอามาให้
ครับ ปู่เพิ่นเอามาให้ครับ ปู่ข้าขี้ผมนี่ล่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ผีหัวขาดนั้นเคยมาแล้วครั้งหนึ่งพ่อแดงเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง เดี๋ยวสิย้อนให้พี่น้องได้ฟังเนาะเพราะว่าป้าบนเพิ่นก็เพิ่งมาถ่ายทำเนาะครับผมเนาะอาจ FC ทั้งเพิ่นอาจจะบ่ฮู้จักเนาะ พอเที่ยงกับบ่าวแอมทีมงานนี่มาถ่ายล่ะครับผมครั้งหนึ่งปรากฏว่าพ่อแดงไปนั่งเอากับผีหัวขาด เพิ่นให้มา365กับ37ไปนั่งพร้อมกันกับปู่เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
เพิ่นได้เขียนให้365กับ37ครับผม บัดนี้เป็นภูมิเจ้าที่หรือว่าเป็นผีปูอยู่นี่แหละครับที่มีอยู่พ้นปวกอยู่นี่ อยู่บริเวณบ้านของพ่อแดงนี่ เคยมาเขียนใส่หน้าผากให้38งวดนั้นออกตรงเป๊ะได้เด้
ครับ
อ๋อค่ะ
ออกตรงบ่กลับบ่หยังเลย แต่งวดนี้ก็เลยมาสิถามพ่อแดงว่าเพิ่นให้กลับอยู่บ่
บ่ครับ
ว้ายมาสิคักเลย
เอาเลขเก้ากลับลงเป็นเลขหกกลับลงเป็นเลขเก้าแหน่จักหน่อย
กันไว้นำแหน่ค่ะ
ตัดเอาซะครับบัด
อ่ะตัดเอาอยู่ในนี้เอาอยู่ในนี้ละ
ค่ะ
หมุนเอาได้หันเอา1661 9119
ว่าเราให้เก่งนั่นล่ะ16นั่น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็แปลกอยู่เลขเพิ่นส่วนมากมีแต่ตรงเป๊ะได้เนาะ
ตรงเป๊ะครับตรงเป๊ะสามงวดซ้อนแล้วครับสามงวดซ้อนแล้ว
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะอีหลีเด้
นี่งวดที่สี่
392ก็ตรงเป๊ะได้ครับผมท่านผู้ชม46ก็ตรงเป๊ะอ้าวงวดนี้ลองเบิ่งครับเพิ่นว่าพอแดงว่าบ่ต้องกลับดอกว่าซั่น
ครับ
<laughs> แต่ว่าพอเที่ยงว่าไปแล้วก็กลับมานำเนาะครับผมเนาะขึ้นบนลงล่าง เลข6นี่มันส่วนมากมันก็หลายคนหลายท่านมันก็ว่ามันก็ ขันหันหัวขึ้นเป็นเลข9หันหัวลงเป็นเลข6ฉะนั้นแล้วก็หันหัวขึ้นนำลงนำเด้อครับผมอ่ะถือพ่อแดง ถือให้พี่น้องเนี่ยแคปหน้าจอไปเบิ่ง
ครับ
อ่ะครับผมชื่นใดชื่นชอบ
1616ผีหัวขาด365หรือว่า37ครับ FC งวดวันที่1สิงหาคมพศ2568ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงครับขอบคุณครับพ่อแดงครับ
ครับผม
พี่ครับพ่อแดงให้ FC เบิ่งจะๆนะครับจักหน่อย นะครับนี่ครับ16ครับบ่ต้องกลับเพิ่นว่าครับ FC ก็กันไว้นำจักหน่อยล่ะครับเนาะเลขผีหัวขาดก็ยังอยู่ตัวเก่าครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเลขปูครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ถึงรางวัลที่1ครับมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ